สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับดอนคิงคนหลังเขากับช่องคนหลังเขาครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้อง FC ไปเที่ยวชมบรรยากาศท้องทุ่งนาของตาหยามนะครับ แล้วก็ไปดูวิถีชุมชนคนหลังเขา ผลักดันช้างนะครับ เสียดายครับ เมื่อคืนนี้ผม ไม่ได้เจอตัวครับ ก็เลยไม่ได้ให้ช็อตเด็ดให้พี่น้องได้ดูครับ ก็ดีเหมือนกันครับผลักดันเขาตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่ฝั่งคูกันช้างก็จะไม่มีข้าวของของชุมชนคนไหนที่เสียหายนะครับ ทำอะไร
อ้าว
สวัสดีค่ะ
นั่งรถยานี่แล้ว
มันอยู่จ้า ยายไพ่ไปทางไหน
ฮะ
ยายไพ่ไปทางไหน
จะไปบ้านนกมาแล้ว
ไปบ้าน ไหนไหนควานก็ตะปูอยู่ไหนนั่น
อะไรนะ
ควานก็ตะปู
คนก็จะปู
เห็นไหม ได้อะไรกินวะเนี่ย
จังรวมก็ทำไอหินอยู่เนี่ย
ทำอะไรยายรวม
ก็จะได้ แกงเผือก
เออนะ
แล้วก็ ผักสะเดา
อ้าว
เออนะ
ดอกสะเดา
ได้พักเส
ดอกจะเดาอ่ะ
ได้ ดอกสะเดาตัวไหนเป็นดอก
ก็บ้านเอง
ต้นตะบ้านสะเดาเบา
เนี่ย
แล้วผักยอดตำลึง
เหมาะได้ไง
กินมากก็ไป มันกี่อ้วน
แล้วก็ปลาบอง
เออ
กินจนอิ่มนู่นแล้วเนาะ
กระบงเอาแล้ว
ปลาบองก็เอาแล้ว
เดี๋ยวไปติดหัวก่อน วันนี้ครับผมจะมาติดสัญญาณบ่อนะครับ ข้าวก็เหลือง นะครับ ก็เป็นห่วงข้าวฝั่งทางนี้นะครับ กลัวพ่อใหญ่จะออกมากินครับ ผมจะมาติดสัญญาณบ่อไว้ครับ ต้องทดสอบก่อนนะครับ ว่า เป็นสัญญาณใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ไปได้ครับ โอเคครับ ต้องทดสอบด้วยนะครับ สายเชือกเส้นนี้นะครับ ผมโยงไปถึงนู่นครับ ตรงที่ เป็นทำนบที่ช้างข้ามได้นะครับ ผมก็โยงเชือกมาถึงนี่ครับ พอช้าง มาโดนเชือกเส้นนี้นะครับที่ผมขวางไว้ตรงทำนบนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ส่งสัญญาณให้ผมได้ยินนะครับ ผมก็จะวิ่งมาผลักดันได้ทันนะครับ นี่ครับ นี่ครับเชือกเส้นนี้ผม โยงมาตั้งแต่นู้นครับ จะเป็นคันฝายครับ ตรงนั้นพ่อใหญ่เขาจะข้ามมากินข้าวของผมฝั่งนี้ได้ครับ ผมก็เลยเอาเชือกขึงตรงนั้นไว้ แล้วก็ โยงมาถึงนี่ครับ เพราะว่า ผมอยู่ไกลครับ ผมอยู่ทุ่งนาอีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่ครับทุ่งนาผมอีกแปลงหนึ่งอยู่ตรงนั้นนะครับปลวกที่ผมนอนก็จะอยู่ตรงนั้นครับ ผมก็เลยเฝ้าระวังฝั่งทางด้านนี้ด้วย ทางนี้ก็เลยทำสัญญาณหวอเพื่อป้องกันครับ ก็ จะเป็นลักษณะนี้ครับ เวลาช้างพ่อใหญ่มานะครับ มาโดนเชือกตรงที่ ฝายทำนบนะครับ ที่ข้ามได้ก็ เนี่ยครับ ก็จะส่งเสียงให้ผมได้รู้นะครับ แค่นี้เองครับทำไม่ยากนะครับ เดี๋ยวถ้า ผมเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วผมก็จะเอาไปทำติดให้ตาหยามที่กระท่อมตาหยามนะครับ ก็ใช้มาแบตลูกเล็กครับ แค่นี้เองครับ เดี๋ยวเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จจะเอาไปติดให้ตาเพื่อจะได้ส่งเสียงนะครับ ให้ตาได้รู้ว่ามีช้างเข้ามาจะได้ผลักดัน ลุกขึ้นส่องไฟใส่แล้วก็ผลักดันได้ทันนะครับ ดีกว่าที่ไม่มีอะไรที่จะป้องกันเลย แล้วก็เวลาพ่อใหญ่มา ก็จะสุ่มเสี่ยงมากครับ โอเคครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ ต้องรอฟังสัญญาณหวอครับ ถ้าดังเมื่อไหร่ผมก็คงต้องถึงตรงนี้ให้ได้เร็วที่สุดครับ เพราะว่า เขาเคยเข้ามากินข้าวผมตรงนี้ครับ หมดไปเยอะเลยครับ เมื่อปีที่แล้ว แถวนี้ครับเขาจะกินไปหมดเยอะเลยครับ แล้วก็ช่วงนี้ครับเราไม่เอาน้ำแล้วนะครับ ก็พื้นดินก็จะแห้งเขาก็จะสามารถเดินได้นะครับ ถึงนี่เลยครับ ตรงนี้ก็ออกมาได้ครับ ตรงกอไผ่นี่ครับ ออกมาก็เดินมากินตรงนี้ได้ ก็เดินไปหาผมตรงที่ผมนอนได้เหมือนกันนะครับ วันนี้พระจันทร์เต็มดวงเลยครับ บรรยากาศตอนค่ำคืนน่าจะดีมากเลยตรงแถวทุ่งนากระท่อมตาหยามนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมจะพาพี่น้อง FC เข้าไปเที่ยวชมบรรยากาศที่กระท่อมของตาหยามนะครับสำหรับค่ำคืนที่เดือนหงาย เผื่อมีพ่อใหญ่ออกมาครับ เพราะว่า ออกมาทุกคืนนะครับ แต่ว่าเขา ออกมาในช่วงเวลาที่จะสว่างแล้วครับ เขาก็จะกินอิ่ม ในที่ทางอื่นมาแล้ว ก็เลยไม่แวะเข้ามากินนะครับ แถวนี้ก็แค่เดินผ่านครับ ก็จะเป็นรอบต่อไปครับของวันต่อไปที่เขาผ่านมา ถึงจุดนี้แล้วก็จะเป็นค่ำคืน ต่อไปนี่แหละครับ เราต้อง ระวัง ผมก็เตรียมตัวระวังแทบทุกคืนแหละครับ เพราะว่าเสียดายข้าวที่ทำไว้ปีนี้ข้าวก็รู้สึกว่าดีด้วยครับ
มาเข้าคอกครับผมมาเข้าคอก
นี่ครับ ไฟที่มาติดให้ก็ สว่างอยู่นะครับ เสียงลูกบอลดังแต่หัวค่ำเลยครับวันนี้
กินข้าวด้วยกันเลย
มากินข้าวด้วยกันเด้อ
อืม
เห็นใคร
อ่า
นี่นะนี่นะ
เรียกใคร
เออ
มา
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ
อืม
เอา
สวัสดีค่ะก็ฉันเลย
มานี่นี่
กินมีอะไรเรื่อง
นี่
ไก่ทอด
ไก่ทอด
แกงบอนหนูทอด
อืม
ปลาร้าซับ
อืม
น้ำพริกอันนี้ปลากระป๋อง
มา จ้ามากินข้าวกัน
เออ
ลูก
หลานยาย
กระตาเด้
ตายายเด้
อ
อ
อืม
เอาเขาทำไมกันนะ
โอ้ย เออ
บ้ามีหนูมีไอ้กินนี่มันอด พ่อกินได้อยู่เนาะ
อ้าวตาคนละ
เออ คนประเภทหมานเนาะ
นู่น
มาเนี่ยเพศ
เออนั่นแหละอยู่ตรงซอกนั่นแหละ
คืออยู่
เห็นไหม
พอได้กิน
มาบ้านนี้ เขา
คืออยู่ที่เขาหน่อย
กินเป็นลูก
โอ้ยแค่นี้ก็มาก
มันไม่แดง
กินเองกินเองไป
แล้วแค่กินเนาะ
ทำอะไรนะเพชร <laughs> ได้อะไรยาย
ได้ไอ้นางรวมมาสิทำหวานเปลือก ขาวยัง
กินแล้ว อ้าวเป็นไง
นอนเล่นนี่แหละนอนค่อยฟัง
นอนคอยฟัง
นี่ไปฟังเสียงผู้เฒ่านี่ กินข้าวแล้วนี่
แล้วไปทางไหนเมื่อคืนนี่
ขึ้นก็อยู่นี่แล้ว รอเฝ้าช้างช้างมาขามา3 ตัว
มาไหม
มาขึ้นนี่แหละอาจจะถึง
สามตัว
3 ตัว
ไปไหนนะ
กำลังขามมาทางนี้แหละ เจ้าหน้าที่ก็ได้โทรแจ้งผมมานะครับว่ามีช้างสีดอคู่กับเจ้า มีงาด้วยนะครับข้ามถนนจากฝั่งทางด้านทิศตะวันตกครับมาหากินฝั่งทางด้านทิศตะวันออก ก็กลัวช้างจะเข้ามาหากินถึงพื้นที่เขตทุ่งนาของผมกับของตาหยามครับ อ้าว ไปเดี๋ยวนี้ ฮะ ไปเรื่อยๆยังไงเดินดิ่งมานี่ ไปเรื่อยๆยังไงเดินดิ่งดิ่งดิ่งมานี่ เหมาะแล้วเนาะเขาเกี่ยวเขาแล้วนี่
โอ้อะไรมีอะไรกินนะ
ฮะ เอาก็กินฟางเขาเนี่ยเอง
วัดแต่มัน ไอ้มันมัดไว้อยู่นี่ มันกินออกฟางดีดีไม่ยอมกิน
มา ไม่กิน ตัวไหนไม่กิน
เลียเลียเล็มเล็ม
ตัวไหนไม่กิน ไปทำอะไรมาเหงื่อแตกเหงื่อแตน ฮะ
โอ้ย
ตามงัวนี่
ไปโดน
เออไป อิ่มแล้วแหละนั่นปล่อยมันเข้าคอกไป
อ๋อนี่
เออ ใครมา
งัว
งัวยังไงยายพาย
ไหนไป
นู่นดิ โอ้ย นี่ครับ ข้าวแปลงที่ติดกับผมเขาเกี่ยวไปหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือแปลงของผมครับที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยว ผมก็เอาไฟ มาติดเพิ่มครับไปเอาไฟจากกระท่อม ป่าอ้อยของผมนะครับมาติดเพิ่ม ก็คงจะได้เฝ้าข้าวอีกประมาณ 4-5 วันแหละครับ มาจากบ้านนี่
มาจากบ้านเก็บเขาเองเขาหลายนั่นแหละ
เออ
ได้ไปทุกปุ๋ยครึ่งเขาต้อง3 ไร่
แปดถุงปุ๋ยครึ่ง
ยี่อัศจรรย์ 8 มัดได้นี่ไม่ใช่8 ยิบ
เออ
8 มัดปลา
สำนันก็พอกินแล้ว ได้อะไรมากิน
ได้มาขอ มาแกงใส่ปลากระป๋อง
อะไร
ไปกินข้าวแล้วนี่
ไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวเสร็จแล้วจะออกมาเด้อ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะออกมาเด้อ ได้ยินไหมนะ ห่วย เจ๊ไพเบรกลากล้อเลยครับสยามไม่ไหว สยามไม่ไหวจะกลับกระท่อมแล้วครับให้ยายไพเอาวัวเข้าคอก วัวดื้อครับแกแก่แล้วแกก็ตามวัวไม่ทันนะครับ ก็มันจะมีตัวที่ใหญ่เริ่มโตขึ้นครับเจ้าใบโพกับเจ้าแดงๆนะครับ โตขึ้นแล้วก็ดื้อมากครับวิ่งกิน ข้าวของตะหยามก็ตามไม่ทันเหนื่อยครับ มาจากไหน กลัวปลาไหลไหม กลัวปลาไหลไหมบ้านนี่ กลัวปลาไหลเด้อเจ้ามากินด้วยเด้อ ยายเทาครับ ไปเอารอบมาจากไหนไม่รู้ <laughs> ไปดักตรงไหนไม่รู้ครับ บรรยากาศที่นี่นะครับดีมากเลยครับผมมาเห็นที่ไรก็ชื่นชอบ ก็อดที่จะถ่ายให้พี่น้อง FC ดูไม่ได้นะครับ ระหว่างที่ผมมาผลักดันช้างพ่อใหญ่อยู่ที่ทุ่งนาของผมนะครับ ก็มีช้างออกมาหากินตรงพื้นที่ฝั่งตะวันออกของชุมชนหมู่บ้านหนองเสม็ดนะครับ ตรงปั๊มน้ำมันนะครับ พอดีเป็นช่วงฤดูที่ แห้งแล้งครับ เริ่มจะไม่มีน้ำพ่อใหญ่เขาก็เดินด้วยความสะดวกนะครับ ผมก็กลัวอันตรายก็เลย รอเจ้าหน้าที่ครับ ผมได้โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ชุดผลักดันนะครับ มาช่วยผลักดันช้างชุดนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับ ผมก็มาคู่กับน้องเอิร์ธครับ
สวัสดีครับเอิร์ธเขาช่องตะกูครับผม
ครับผมฝากติดตามน้องเขาด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเป็นเพื่อนผมเพื่อจะไปผลักดันช้างพ่อใหญ่นะครับ เขาโทรมาหาผมว่ามี2ตัวครับ คอยลุ้นว่าจะเป็นพ่อใหญ่เจ้าสีดอน คู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเขาเคยมาหาผมเมื่อปีที่แล้วครับ ปีหนึ่งเขาจะมาครั้งหนึ่งครับ แต่ว่าผมได้ยินข่าวจาก เจ้าหน้าที่ครับ ส่งข่าวให้ผมว่ามีช้างเจ้าสีดอ คู่หนึ่งครับ ข้ามถนนจากฝั่งทางทิศตะวันตกนะครับ มาหากินฝั่งทางทิศตะวันออก ผมคาดไว้นะครับ น่าจะเป็นเจ้าสีดอคู่ที่ผมเคยเห็นเมื่อปีที่แล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ แล้วก็ มี อีกตัวหนึ่งครับ ติดตามมาเป็นช้างมีงานะครับ มาข้ามมาทั้งหมด3ตัวนะครับก็ดูว่าผมจะเจอกี่ตัวนะครับ เจ้าหน้าที่ก็มาถึงแล้วนะครับ ผมกับเจ้าหน้าที่ก็ได้มุ่งหน้าเข้าไปหาช้าง2ตัวครับ ที่ชาวบ้านได้ ส่งข่าวมานะครับ ต้องระวังครับ เพราะว่าพื้นที่มันแห้งแล้วเขาจะเคลื่อนตัวได้เร็วกว่าเรามากเยอะเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขามา อยู่ด้วยนะครับ เอิร์ธลงมาเลยเอิร์ธ เจ้าสีดอครับ คาดว่าจะเป็นเจ้าสีดอเขาไม่ชอบ รถนะครับ ต้องเอาให้ จอดให้พ้นทางเขานะครับ ไฟใครเนาะส่องอยู่ เสียงจุดตึงเดียวน่ะ เนี่ยขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นจุดนี้ครับ นะครับ ก็ดูว่า จะไปถึงไหนแล้ว จุดเดียวกันจุดเดียวกันไหมเนี่ยใกล้รถถังเขาวะนั่น จุดเดียวกันเลยนี่ ไปทางนู้นแหละนะ ไป ตามไปดู ใช่ไหม ได้ยินนี่ที่กัน
คุณอยู่ในนี้เลย
ป่าเขาไม่ได้เนี่ย
ป่าคอมมิวนิสต์เนี่ย
บัวขาวลงนี่นี่วะนั่น มันยังไม่เจอตัวเลยนี่บัวขาวนี่ สองตัวเด้ ติดไฟไว้บ่สนแล้ว โลกปันนี่ โลกขนาดนี้ตามไม่เจอดอก
ป่านี่มันรก ทุกปีไม่รก
ถึงป่าเขาใครเราดู โอ้ขึ้นตรงนี้อีกบ่นี่ ทำที่ใหม่ขึ้นแล้วครับ
ลอย เสียง
สองตัวตัวหนึ่งหันหน้าไปนี่เลยนี่ นี่รอยหันหน้าไปนี่เลย
น้ำเลยครับ
นี่อยู่ในนี่ นี่ดินี่ดิ นี่
ซุ่มบ่
นี่ตรงนี้เองครับ
นั่นไง แน่
ฟังเสียงครับ
จุ่มเขาก็เห็นอยู่
เสียงเขาเดิน แน่ ยังไม่ส่งเสียงอีกนะครับ
กระป๋องกระป๋อง
เจ้าตัวไหนเนาะ
ทักทายกันเสียงนี้เลยเนาะ
ซุ่มครับซุ่ม ไหนเห็นแวบๆอยู่น่ะ
ครับครับ
นี่อยู่ตรงนี้ นี่ เสียงอยู่ตรงนี้แหละปุ๊กปุ๊กอยู่นี่
เร็วกลับเร็วป๋อง
เมื่อคืนก็มาแอบกินอยู่ทั้งคืนเลยไม่มีคนไล่เขาคาดแต่เป็นลอยกระทง <laughs> จ้างกินเขาหมดแล้ว
รู้ดีปันยัง
ลอยหน่อยนิดเดียว
อันนี้น่าจะเป็นไอ้สีดอน ดอนคืนนะ
สีดอหนุ่มมือสีดอเล็ก
สีดอย สีดอนหนุ่มเนี่ยไอ้ตัวนั่น
เสียงอยู่นี่แหละยิ่งขึ้นจนได้ไปเนี่ย
หาทางขึ้นยังไง มาจากนู่นเลย
สำหรับช้างพ่อใหญ่นะครับก็ออกมาหากินแทบทุกคืนนะครับแต่ว่า เขาจะออกไปทิศทางไหน ผมก็ไปเฝ้าผลักดันให้
อืม
ตลอดไม่ได้ครับเพราะว่าห่วงข้าวของตัวเองครับอีกไม่กี่วันครับผมก็จะเก็บเกี่ยวได้เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้น้องเอิร์ธไม่ได้มานอนเป็นเพื่อนครับผมก็
นี่แหละของยีเนียมเลยด้วยท่า
มานอนเฝ้าผลักดันอยู่คนเดียวสงสัยคืนนี้ก็ต้องรอลุ้นสถานการณ์ สำหรับพ่อใหญ่ครับจะออกมาทิศทางไหน รอลุ้นกันนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับที่ติดตามรับชมคลิปของผมด้วยดีมาโดยตลอดนะครับขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามคนหลังเขาด้วยครับ